มาดูเรื่องการตรึงราคาน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างนะคะ คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง มีมติลดอัตราเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน สี่สิบ สตางค์ ตรึงราคาขายปลีกหน้าปั๊ม หวังที่จะช่วยบรรเทาผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ไม่ให้ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัว คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.มีมติเห็นชอบ ปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ น้ำมันดีเซลหมุนเร็วธรรมดา น้ำมันดีเซลหมุนเร็ว บี ยี่สิบ และน้ำมันดีเซลหมุนเร็วธรรมดาพรีเมียม ลดลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตร มีผลวันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า เมษายน เพื่อรักษาระดับราคาขายปลีกน้ำมันหน้าสถานีบริการให้คงที่ไม่ให้ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัว หลังจากที่ประเมินราคาน้ำมันในตลาดโลกและสถานการณ์ต่างๆอย่างรอบด้าน โดยการปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันนะคะจะส่งผลให้รายรับของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทน้ำมันลดลงประมาณวันละ สี่สิบล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทต่อวันจากประมาณ สามร้อยหกสิบหกจุดห้าเจ็ด ล้านบาทต่อวัน เหลือ สามร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์แปด ล้านต่อวัน ขณะที่ฐานะกองทุนน้ำมันตัวเลขณวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดลบอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาท แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบอยู่ที่ เจ็ดพันยี่สิบ ล้านบาท และบัญชี แอล พี จี ติดลบอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท โดยกบน.ค่ะย้ำว่าการตัดสินใจลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันในครั้งนี้ เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพระดับราคาน้ำมันภายในประเทศ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชน ขณะที่ทางกบน.ก็ยังยึดมั่นในการดำเนินงานตามกรอบพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มุ่งรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันภายในประเทศ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ภายใต้หลักการเปิดเผย โปร่งใส ตรวจสอบได้